นี่ก็ฮุนเซนมันก็เหมือนอย่าง ปากมันจะห้าวไปอย่างนั้นนะท่านผู้ฟังครับนะไม่ง้ออะไรของไทยแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ปากว่าตาขยิบ นะไม่ซื้อของไทยใช้ที่ชายแดนติดกับไทยครับแต่ให้พ่อค้าของมันนะไปซื้อทางชายแดนลาว แต่ก็เป็นสินค้าไทยนั่นแหละท่านผู้ฟังครับ นะคือมันประกาศไม่ให้ใช้นะครับแล้วก็อย่างว่าเนาะหมามันกินขี้ไงมันก็ต้องกินครับ ทำเป็นถุยน้ำลายรถฟ้านะท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มีรายงานนะว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชาได้เปิดประตูด่านโอเสม็ดฝั่งกัมพูชาบริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงสุรินทร์ตามเวลาครับโดยมีแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่ข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายซึ่งถูกผลักดันออก และมีเอกสารที่ถูกต้องและต้องการเดินทางกลับประเทศประมาณเจ็ดสิบคนพร้อมสิ่งของสัมภาระจำเป็น ขณะที่เจ้าหน้าที่ไทยก็ยังคงอำนวยความสะดวกเช่นเดิมตามหลักมนุษยธรรม ขณะที่แรงงานกัมพูชา หลังจากข้ามแดนไปเนี่ยเจ้าหน้าที่กัมพูชาได้ให้ไปนั่งรอที่เต็นท์คัดกรองที่กระทรวงแรงงานของกัมพูชามาตั้งเต็นท์รับสมัครงานให้กับแรงงานที่ว่างงาน นะเพื่อเอาไปทำงานกับกลุ่มทุนจีนในทุกๆวันนะครับ อย่างไรก็ตาม ก็ มีรายงานครับบอกว่าหลังจากที่ฮุนเซนประกาศนะครับแบนสินค้าไทยแต่กลับพบว่า แหล่งข่าวที่เป็นชาวกัมพูชาระบุว่าแม้รัฐบาลกัมพูชาจะแบนสินค้าไทยแต่ชาวกัมพูชาก็ยังคงมีสินค้าไทยใช้เช่นเดิม เนื่องจากบรรดาพ่อค้าในทุนที่รับสินค้าไทยต่อจากพ่อค้าแม่ค้าชาวลาว ฝั่งชายแดนกัมพูชาติดกับประเทศลาวก่อนที่จะมาขายต่อที่กัมพูชา แต่อาจจะมีราคาสูงขึ้นแต่ชาวกัมพูชาก็ยอมซื้อเพราะว่าชาวกัมพูชาทั้งประเทศใช้แต่สินค้าไทย ตั้งแต่ยาสีฟันสบู่ยาสระผมปลากระป๋องมาม่าเครื่องปรุงรสดีชูรสซอสและแทบจะทุกอย่างในครัวเรือนอีกด้วยนะครับนะคือเขาผลิตไม่ค่อยจะได้นะสินค้าแบบนี้สินค้าที่จำเป็นเนี่ยท่านผู้ฟัง ก็จะค่อยๆเริ่มนะเห็นผลจากมาตรการละ จริงๆก็ไม่ได้เชิงเหมือนมาตรการอะไรของเราเขาปิดเขาห้ามของเขาเอง นะครับนะไม่ให้ไม่ให้เราสินค้าของเรานะเข้าไปส่ง แต่ถามว่าเลิกใช้ได้ไหมเลิกใช้แล้วจะเอาอะไรใช้ในประเทศตัวเองก็ผลิตแทบจะไม่ได้ ก็หันไปซื้อทางลาวที่เราฟังนะแล้วเป็นยังไงผลเอ้ามันก็แพงขึ้นไง ค่าขนส่งโลจิสติกอะไรอีกล่ะเช่นเดียวกันกับไอ้เรื่องของก๊าซน้ำมันนะที่นะไม่ไม่ซื้อจากเรา ไปซื้อจากมาเลไปซื้อจากสิงคโปร์แทนครับนะค่าขนส่งระยะทางอะไรพวกนี้มันก็ไกลขึ้นเพราะฉะนั้นราคามันต้องเพิ่มสูงขึ้นแน่ นะผลกระทบก็จะเริ่มเห็นเป็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าชาวกัมพูชาจะต้องใช้ของแพงขึ้นนะจากเดิมนะครับ ส่วนเรานะมีอะไรกระทบกระเทือนไหม นอกเหนือจากการค้าชายแดนแล้วนี่ก็คนไทยเราชีวิตประจำวันแล้วก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเลยนะครับ บางส่วนยังเชียร์ให้ปิดแบบเบ็ดเสร็จไปเลยนะครับนะแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวบนปราสาทต่างๆเนี่ยปิดไปเลยไม่ให้ขึ้นมาเลยอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำนะ ก็ในสถานการณ์แบบนี้นะอินฟูอะไรต่างๆนานาคนดังของเราก็คือทั้งสองฝั่งอะไรของเขาก็เหมือนกันของเราก็เหมือนกันนะครับนะเขาก็ไปทำคอนเทนต์ไปช่วยทหงทหารกันแต่ละฝ่าย นะนี่ก็วันก่อน นะวันก่อนก็คือคืออย่างที่ ทางโฆษกกองทัพของเราเนี่ยนะได้ออกมาแฉนะว่าเขามักจะนะทำคอนเทนต์นะครับนะนะจะสร้างภาพ นะครับว่าข่มเราอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ไปโพสต์นะครับปลุกปลอบใจคนของเขานะวันก่อนมีทหารแก่กัมพูชา ใส่รองเท้าแตะนะแบกไอ้ปืน อาร์ พี จี นะมาทำเห้าใส่ด้านฟังนะครับ โอ้ปรากฏว่านะได้รับรางวัลนะ <laughs> นะตบรางวัลให้นะครับนะกาแฟห่อหนึ่งนะห่อใหญ่ๆแล้วก็เงินอีกแปดสิบแปดบาทนะ นะโอ้ยดีอกดีใจนะครับแล้วก็ต่อมานี่นะอินฟูของเขานะแม่ค้าออนไลน์ของเขานั่นแหละก็ไปเยี่ยมนะทหงทหารอะไรกันนะครับนะเอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองไปให้นะครับนะให้ตังทหารคนละสิบสิบกว่าบาทนะนะ <laughs> เป็นเงินไทยนะ สิบกว่าบาทนะครับนะไม่รู้ว่าเขาคงเห็นว่าเยอะเนาะนะครับพันเรียวอะไรของเขาเนี่ยแต่มาเป็นเงินไทยแล้วมันอยู่แค่สิบกว่าบาทแค่นั้นเองสิบยี่สิบบาท นะครับ นะไม่เท่าไหร่ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขานะครับในส่วนของเราเราก็มีแหละ แต่ของเราก็มักจะ ขึ้นไป ดูในส่วนของการ นะปรับปรุงนะครับนะสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆนานาให้ทหารเขาได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสะดวกขึ้นไปทำบังเกอร์อะไรพวกนี้นะครับ นะไปทำถนนอะไรพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น คุณคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับเขาก็ทำองค์กรทำความดีอยู่นะครับนะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับกันจอมพลังนะเออแต่ไม่เห็นบินบรรลือฤทธิ์นะครับ อืม <laughs> กันจอมพลังนี่ก็ไปทำหลายสิ่งหลายอย่างเลยเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้เดินฟังแล้ว คนเราความคิดมันไม่เหมือนกันครับกันจอมพลังก็ โดนดราม่า นะครับแล้วนะครับนะโดนดราม่าแล้วนะ นักข่าวรายงานนะครับนะกันจอมพลังเขาโพสต์ข้อความลงแฟนเพจของเขานะครับเพจ Facebook เขาชื่อกันจอมพลังช่วยสู้นะครับหลังจากมีการตอบโต้เสียงวิจารณ์ครับกรณีที่เข้าไปช่วยเหลือทหารตำรวจ และตชด.ตามแนวชายแดนนะครับโดยมีคนกล่าวหาว่าการช่วยเหลืออันเนี้ย จะทำให้เจ้าที่ทหารสุขสบายจนเคยตัวนั่นนะครับกันจอมพลังเขาก็บอกว่ามีคนบอกว่าการที่ผมออกมาช่วยทหารตำรวจตชด.นะผมทำให้ ทหารเนี่ยสุขสบายจนเคยตัว ทหารฝึกมาเพื่อคุ้นเคยความลำบากผมขอตอบคุณนะถ้าคุณยังไม่เคยมาชายแดนไม่เคยมาเห็นความลำบากจริงๆทหารที่คุณเคยเห็นอาจจะมีเตียงสองชั้นมีพัดลมมีน้ำมีไฟออกไปฝึกฝนซ้อมรบมีข้าวถาดหลุมน้ำขวดให้กินแต่ที่นี่มันคนละโลก ที่นี่น้ำไม่มีไฟไม่มีเดินแบกน้ำแบกของกินสองกิโลเมตรขึ้นลงทางชันทางลื่นเละ บางคนนอนเสื่อบางคนนอนเปลนอนห้อยเบียดกันในห้องสามคน ที่พักห้องน้ำใช้สังกะสีมือสองกับผ้าใบน้ำรั่วห้องน้ำมีห้องเดียวใช้หลายสิบคน ราดไม่ค่อยลงนะจะเข้าห้องน้ำก็ต้องถือกระป๋องตักน้ำไปด้วย บางที่อาบน้ำขังในแอ่งหินแหล่งน้ำธรรมชาติบังเกอร์ก็เป็นไม้ผุผุ ชุดเกราะบางที่หมดอายุหลายปีถนนที่ ถนนที่จะส่งคนเข้าไปช่วยพวกเขาหรือเอาพวกเขาออกมาตอนเจ็บเนี่ยพังเละ พวกเขามีชีวิตนะ ลองเป็นลูกคุณพ่อคุณจะห่วงไหม นะบางที่เดินทางหกชั่วโมงกว่าจะไปช่วยได้ รองเท้าบางคนขาดปากอ้า อุปกรณ์บางที่ชำรุดคนทำอยากได้เวอร์ชั่นดีกว่าเดิม ทั้งหมดที่ผมพูดผมเห็นกับตาตัวเองลำบากแค่ไหนก็ไปมาหมดแล้ว บางจุดฐานล้อมด้วยสนามทุ่นจุดเสี่ยงบึ้มผมยังไปคุณยังไม่เคยไปไม่เคยเห็นชีวิตพวกเขาจริงๆคุณนอนเปิดแอร์เย็นๆบนเตียงนุ่มๆคุณไม่ส่งความช่วยเหลือ แต่กลับว่าผมที่ทำให้พวกเขาทุกอย่างที่พูดมาคุณไม่ละอายใจตัวเองบ้างเหรอและสิ่งที่ผมทำคือให้พวกเขาอยู่ได้อย่างปกติและเพิ่มโอกาสให้พวกเขากลับไปเจอครอบครัวมากขึ้นนะอันนี้ก็ ในแง่มุมนะของทางกันจอมพลังเขา นะอ่ะก็สุดแท้แต่ความคิดของของใครจะเป็นอย่างไรอยู่ในมุมไหนนะครับนะนะคนเรามันคิดไม่เหมือนกันหรอกนะจะให้เหมือนกันหมดเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะนะร้อยพ่อพันแม่นะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อ่ะมาตามในส่วนของ ตาอาจหน่อยนะครับนะหายเงียบเลยนะครับนะ <laughs> นะใช้วิชาล่องหนหายตัวท่านผู้ฟังป่านนี้ยังไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับนะปล่อยให้เอ่ออะไรล่ะ นะสีกากอไก่ตอนนี้สื่อเขาเปิดแล้วนะสีกากอฟแล้วนะครับ นะชื่อเล่นชื่อกอฟนะครับ นะเจ้าหน้าที่เขาเปิดตัวได้นี่ก็นะก็สืบใหญ่เลยนะครับนะสืบใหญ่เลยนะนี่ก็อะไรล่ะออกมาเปิดหมดแล้วนะครับนะเรื่องสัมพันธ์ลับสัมพันธ์สวาทอะไรกับพระผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ ส่วนจีวรที่เจ้าหน้าที่ก็ตรวจเจอในบ้านนะนะเป็นของใครใครเป็นเจ้าของบ้านเอ่อใครเป็นเจ้าของบ้างอันนี้เขารู้แล้ว อ่าอ่ามันไม่รู้เจอกี่ผืนเหมือนกันนะ ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าหรือไงก็ไม่รู้นะครับกรณีที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างสีกากอฟนะครับคนสนิทของตาอาจเขาอดีตเจ้าวาดวัดตรี